แม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลย
Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตั้นเช่นเคยวันนี้เรากลับมาอยู่กับฮีโร่ที่ชื่อว่า The Flash นะครับ นี่ได้ว่าไม่ได้แตะกันนานเลยครับในจังหวะนี้ หนึ่งหมัด ครับ ใส่สุดนะผมบอกเลยกันแรกในป้อมอีกแล้วครับ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนักหนาครับเรา ต่อยเพื่อเอาเกราะ ข่าวแล้วก็รวบครับผม อีกแล้วครับหนึ่งศพ แล้ววันนี้นะครับผม คืออย่างแรกเลย late game เราโดนลิงล้วงแน่นอนนะครับชุดเดียว ถ้าออกเป็นสาย damage ล้วนนะครับฟอสการ์ดอาจจะมีออกมาบ้างแต่ฟอสการ์ดผมคิดว่า ลิงทุบผมตายอยู่ดีครับวันนี้ผมจะมาล้วงเทวนัทให้แบบสุดโต่งนะครับ <laughs> นี่ก็สามารถล้วงได้ชุดหนึ่งเหมือนกันวันนี้ไม่ได้เอา Spell Execute มานะครับเป็น flicker แทน flicker ก็ถือได้ว่า หนึ่งชุดสำหรับ damage The Flash นะครับตายแน่นอน บอกเลยว่าตายแน่นอนนะครับ เอา flicker มาก็พอครับ โอ้โหแล้วเข้ามาแบบนี้ flicker ออกไปเตะ slow ให้แล้วเพื่อนปาดไปหนึ่งทีครับ หลุดเลยครับศีรษะที่หลุดออกจาก โอ้ไม่น่า ulti เลยว่ะแต่ stun ให้ตรงนี้สาม ถอยครับ ล้วงแทงก่อนเออแต่วันนี้ล้วงแทงก่อนแล้วค่อยเข้าไปล้วง flicker carry นี่ครับผม ตามสูตร ถือว่าให้เขาระมัดระวังตัวไว้ก่อนในช่วงต้นเกมเดี๋ยว late game ผมจะล้วงให้ยับเลย มาตรงกลางน้ำโอ้โห เรียบร้อยครับ เสือบฟึบอย่าตามดอกบัวใครก็ได้โดนดึงแทนที ต้องหลบเข้าไปก่อนแล้ว ส่วนด้วย ulti จะหลบบอลเกงกีแต่ว่าส่วนด้วย ulti ม เซเทียเราสู้ไม่ว่าสู้ไม่ได้ครับ เกมนี้เราสู้ตัวอะไรได้บ้าง เทวนาถ มีลุงแล้วก็มีหลบ ulti จากแกล็กได้ประมาณนี้นะครับ ส่วน เซเทียหรือว่าวูคองเองอ่ะเราสู้ไม่ได้นะครับ สู้ได้เฉพาะในตอนต้นต้นเกมนะครับสำหรับลิง แต่ซีเทียเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องยาก เออ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ถ้าจะ combo ให้ดี skill หนึ่งเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ต่อยทีหนึ่งก่อนก็ได้ แต่ด้วยความเร็วของ reflex แต่ละคนมันไม่เท่ากันนะบางคนก็กดแบบ stun เร็ว อะไรก็แล้วแต่ โอ้โห อันนี้เร็วจริง <laughs> เดอะแฟลชจริงครับ เข้าไปดีกูหาย ulti เข้ามา เหมือนจะ โอ้ปา skill หนึ่งไม่โดนแล้วแต่ตายไปอยู่ดี มีอีรินเข้ามาอยู่ครับ carry ในยุคนี้แล้วกดโอฟเข้าไป น่าจะไม่รอดครับ โอ้แต่สวนลิงเข้ามาได้ครับหนึ่งตัว double kill เข้าไปหลบมาตรงนี้ น่าจะหมดไฟแล้วครับผม บันเทิงจัด อย่างโล ผมจะทำไงได้บ้างให้ผมฆ่าได้ เฮ้ย กดโป๊กอะไรครึ่งหลอด ต่อยหลัง โอ้โหกูตายอีกแล้ว อีอย่างนับนี่ กูจับ หลบ flicker หลบไปอีกที โอ้เป็นยังไงแล้วอย่างจู และอย่างจู โอ้โหเดี๋ยวรอก่อนเดียวนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของนาย เคลียร์การ์ดก่อนครับ ยังไม่ค่อยมีจังหวะให้ล้วง carry สักเท่าไหร่เนาะตอนนี้ก็เล่นไปตามน้ำก่อนแล้วกันนะครับ เจอใครเลือด low ก็ใส่เข้าไปก่อน จริงๆน่าจะสลับตั้งนานแล้ว ไปเลยจ้า สลับขึ้นไปเล่นด้านบนดีกว่าครับ หา carry carry อยู่พุ่มนี้ carry อยู่ จังหวะ โอ้ flicker ออกไปครับ ไม่มีใครล้วงเลยดิ ไม่มีใครไม่มีใครล้วงเทวนาเลยดิ เสีย flicker ไปครับตอนนี้ก็ บิวเป็น Boomstick เต็มแล้ว รองเท้าเจาะเวทนะครับ เจาะเกาะเวทเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อโพคาลิปตามน้ำเลย เพราะ combo เรามัน skill หนึ่งเข้าไปมันก็ต่อยนั่นแหละ ก็คือการใช้ skill หนึ่งเข้าไปแล้วอโพคาลิปมันก็จะติด passive จาก item พอดีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาบิวนู่นบิวนี่ต่อแต่แน่นอนครับเดียเดมแน่นอนมงกุฎสีเหลือง เพิ่มความแรงของเวทเข้าไปอีก แล้วโหเราใส่จริงว่ะ double tornado double tornado เฮ้ย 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 อะไรครับเนี่ย โอเคดูเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับ เจอตกใจไม่หายเลยว่ะ เฮ้ย โอ้โห วัน เอช พี ซิล ถึงกับ ถึงกับมึนเลยครับ พูดอะไรไม่ออกเลยเมื่อกี้ โอเค เรามาขึ้นเป็นเจาะเวทที่แรงที่สุดสำหรับตัวบางกันดีกว่านะครับ เพราะยังไงเกมนี้ไม่มีคนออกกันเวท แทบจะไม่มีคนออกกันเวทเลยด้วยซ้ำนะ มีแค่แกร็กตัวเดียว เฮ้ย หือ โอ้โห แต่ damage ไม่ถึงครับ flicker ครั้งที่สองสำหรับใส่ สำหรับใช้สำหรับผมนะ ไม่มีคนล้วงเลยว่ะ มาเลยครับสำหรับ Evil Secret นี่คือ สายเวทที่แรงที่สุดออกไว้ก่อนเลยก็ได้ แต่จริงๆมันออกเป็นไอเทมแรกๆเลยก็ได้นะครับแต่เพิ่งมาตัดสินใจได้นะตอนนี้ก็ออกช้าไปหน่อย นี่ครับดูความแรง combo เดียวคิด ก็มีเดียเดมการันตีการันตีความตายเลยเดียเดมนะครับ แต่ถือว่า combo ก็แรงแล้ว เมื่อกี้เราไม่เห็นไงว่าลิงมันหลบไปไหนเนี่ยก็เลย ulti ไม่โดนนะ มี skill สองกระโดดหลบเข้าไปอีก ดูลองต่อยดิครับ ต่อย ดู เอาเรื่อง ก็ถือว่าล่วงไม่ล่วง <laughs> ล่วงยากเลยครับเทวนาถ เออ เพื่อนอย่างนี้สวยเลย ฟึบ ทำเป็นหลอกว่าไม่มี flicker ทำเป็นหลอกครับ ใช้ซะบ้าง ไม่ใช้แต่กับผมเกินไป combo ก็สามารถ จะใช้ ulti เปิดก่อนก็ได้ หรือว่าจะใช้ที่หลังก็ได้นะครับ แล้วแต่จังหวะเลยเมื่อกี้ ขึ้นอยู่กับตังจะจังหวะเลยนะครับ ulti เนี่ยที่เปิดก่อนทำไมถามว่า บางทีทำไมใช้ ulti เปิดก่อน กลัวครับกลัวว่าจะโดน stun หรือว่ากลัวจะโดนดึง เออ กดไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ใช้ตอนหลบศัตรูก็ดีกว่านะ พวกสกง skill นะครับนั้นน่าจะดีกว่า แน่นอนจังหวะนี้ไม่มี ไม่ถึงครับ ไม่มี flicker แต่ว่าล้วงไม่ถึง ถอยดีกว่าเพื่อน รอ wave อ่าแบบนี้เลย แบบนี้เลยไม่ต้องต่อย บอกเลยกด ulti ก็ยังตายครับ ตัวบางการันตีความตายได้เลยครับเพื่อนๆ
Team has been defeated.
One two let's go ดูมาใช้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ครับ ย่านะคอล่อง <laughs> เริ่มละเทวนาถบอกเกิน เริ่มมีน้ำโหครับ ต่อยกูอย่างเดียว มันคือ assassin คุณให้ผมเล่น carry แล้วไปล้วง carry ด้วยกันเองเหรอ เราต้องล้วง carry ก่อนครับ เล่น assassin fighter แบบนี้ จุลลี่ โอ้โห โอ้โห skill หนึ่งหาย โอ้โห กดช้าไปหน่อยครับ combo หายเลยสำหรับ skill หนึ่ง skill หนึ่งเนี่ยใช้กันได้ดีนะครับ แต่รู้สึกว่าผมไม่ต้องสอนเยอะหรอก ตัวมันตก meta ไปแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีคนเล่น <laughs> มา อื้อหือโอ้โห เกือบโดน เกือบโดนสวนซะละ วิ combo เดียวครับสำหรับลิง ทุบเป็นกองเลยเข้าดีมากนะครับ เดี๋ยวผมตายไปคนเดียว มาโดนดูดเข้าไปครับ แกล็กซีเล็กโคตรดีเลือกเป็น carry ที่ดึงมาครับแต่ว่ายังไม่ตายเลยกูแพนไปที่อื่นยังไม่ตายแต่ตายลงไปนะครับ กระโดดช็อตลงมา กดโอฟหลบปาดไม่โดนครับ ถ้าจะปาดทุน damage เมื่อกี้ตายแน่นอนครับ แต่ซิลยังเก็บไปได้อยู่ เหลือเซเนเทียหนึ่งตัวสำหรับฝั่งตรงข้าม แล้วฟิกเกอร์จะไปเอาครับ โอ้โหโหดจริงๆ ถามเขาหน่อยว่ามี flicker หรือยังครับ เดี๋ยวผมจะเอาต่อแน่นอนเพราะว่าผมกับเขาใช้พร้อมๆกันเลย อ่าฮ่านี่ ใช้ไปแล้วโดน ผมแดงหน่อยละกัน โอ้แล้วตายลงไปเลยนะโซลาเซเทียฮันแน่ ปาด นายไม่รู้สินะว่าเดอะแฟลชมันอยู่ในพุ่มในเย็บ flicker เข้าไปครับ ไปแล้วจ้า อันนี้เป็นเหตุวิสุวิสัยครับ ลิงมันใกล้ตายพอดี ปล่อยไว้ไม่ได้ครับค่าลิงก็ดีเหมือนกัน carry เราจะได้ยืนง่ายๆครับ จริงๆอีรินถ้าหนึ่งหนึ่งกับลิงผมคิดว่าถ้าสวนไม่ตายนะอีรินมันเอาตายเลยเนี่ยเฮ้ย ไม่ตีกันเหรอ เฮ้ย กูจะตายแล้วเพื่อน ได้ คือไม่เอากันแล้วกงก๊อต แต่เพื่อนอาจจะโซนแต่ว่าเออ damage ไม่ถึงนะครับ
Speed Force
เออแบบเออมึงตีไปดิ นี่ไงไงล่ะ ติดเคียวครับผมณตรงนี้อัพก่อนแล้วกัน
I must protect
สิบเจ็ดนาทีสมุดเขียวเพิ่งมา นี่แล้วดูครับหนึ่งต่อหนึ่งกับลิงแล้วโอ้โหแล้วจุดพลิกผัน พลิกผันซีโร่ไปเอาก็อตเซเยอร์มาได้ ต่อยจึกหนึ่งโอ้โห จะตายด้วยช็อตอยู่ดีครับ ผมว่านี่ double มันเอาอีกแล้วอะ กลัวที่ไหนแล้วดูต่อยครับ ดูดไม่โดนแบบนี้ ดูดไม่โดนแบบนี้ จุลลี่ จุลาย จุลลี่จุลาย มันอ่านว่าจุลายนี่ครับ แต่ว่าเหมือนว่าเรียกชื่อคนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะจุลลี่ก็ได้ ชื่อแบบ สาวๆนะจุลลี่ แต่ถ้าเป็นเดือนก็จุลายนะครับ โอเค เอาหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครอยู่ดาวๆประมาณแบบสามสิบไม่เกินห้าสิบผมคิดว่ายังเล่นได้อยู่เล่นแบบขำๆเอาสนุกสนุกนะครับแต่ถ้าเกินไปมากกว่านั้นผมคิดว่าถ้าเอา The Flash มาจะโดนแก้ทางค่อนข้างที่เยอะเพราะว่าซูพีมแล้วอ่ะจะมีคนที่แก้ทางเป็นอยู่แล้วเนาะเอออันนี้ก็ต้องระวังไว้ให้ดีแต่ถ้าเป็นคอนเทนต์เล่นขำๆเล่นกับเพื่อนในโหมดธรรมดาผมคิดว่ายังเป็นตัวที่ล้วงสนุกอยู่ดีนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม